รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิงกันเทรนด์ Next Station สนับสนุนโดยจากยอดอ่อนใบชาคุณภาพ 3 ใบ มีโออิชิ ชีวิตโอจัง ภารกิจยังไม่สิ้นสุดกับการตามหาเทรนด์ฮิตจากญี่ปุ่น สัปดาห์นี้ทั้งเลโอและออฟก็ยังคงลงพื้นที่ไปตามสถานีสุดฮิตในโตเกียว เพื่อล้วงลึกเหล่าวัยรุ่นญี่ปุ่น ว่าเทรนด์ไหนดี เทรนด์ไหนเด็ด จะได้เอามาอัปเดตให้รู้กันไปเลย โดยที่เลโอสาย mass จะพาไปสำรวจเทรนด์ในย่านดังๆ ออฟสาย hip จะพาไปเช็คเทรนด์ฮิตของย่านอินดี้ ไปดูว่าวัยรุ่นญี่ปุ่นเขาอินเรื่องอะไร ที่ไหนต้องไป อะไรต้องกิน ในชิงกันเทรนด์ Next Station
สวัสดีครับชิงกันเทรนด์
สวัสดีครับ
Next Station นะครับ อยู่กับออฟแล้วก็เลโอ
ฮะ
สำหรับ episode นี้นะครับ ก็ยังปักหลักกันอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ อยู่ที่กรุงโตเกียว
ถูกต้องแล้วเราก็ไปกันมาหลายที่เยอะแยะมากมายนะครับ มีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะบ้างเนาะ
พี่ว่าถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์พี่ชนะมากกว่าออฟไอ้ยาเป็นไงพี่มั่นใจนะครับ
อ๋อเหรอ จ้าแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมา battle กันเรื่องของหวานหน่อย
โอ้โห ถ้าเรื่องของหวานเรื่องการกินเนี่ย พี่มั่นใจเลยพี่ไม่แพ้
จริงเปล่า
พี่มาญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วก็ทุกครั้งเนี่ย พี่จะเสาะแสวงหา
สอแสวงหา
ร้านดีๆ ร้านไหนเด็ด ร้านไหนที่มาโตเกียวเราต้องไปพี่ไปมาหมดแล้ว
จริงป่ะ
ดังนั้นเรื่องนี้ออฟเตรียมแพ้พี่ได้เลย
โอ้โหแต่ว่าออฟก็ไม่ยอมพี่เลโอออฟเนี่ยก็สายหวานตัวจริงเหมือนกัน
ไอ้ยะ
วันนี้เลยเลือกสถานีนี้ครับนี่เลย Jiyugaoka คือที่นี่เนี่ยมีร้านเก๋ๆร้านขนมเยอะแยะมากมาย
ออฟอย่าเพิ่งพูดมากดีกว่าวันนี้เดี๋ยวพี่ให้ออฟเนี่ยเริ่มก่อนเลย
เอ้ยได้
แล้วพี่อยากจะรู้ว่าน้องเนี่ยมีดีแค่ไหน
โอ้โหพร้อมมากไปเลยดีกว่า
อ่ะพาพี่ไปหน่อย
สำหรับคนที่กังวลว่าจะมาไม่ถูก ให้ไปสตาร์ทที่สถานีชิบูย่า ง่ายที่สุดครับ แล้วขึ้นรถไฟสายโตคิวโตโยโกะไลน์นั่งมา 6 สถานี ใช้เวลาเพียง 10 นาที ก็จะถึงสถานีจิยูกาโอกะแล้วครับ ย่านเล็กๆ น่ารักที่เต็มไปด้วยขนมอร่อยๆ ทั้งเบเกอรี่ ไอศครีม ช็อกโกแลต และขนมท้องถิ่นเพียบ แถมยังมีร้านขายของน่ารักน่ารักที่พร้อมจะดูดเงินจากกระเป๋าเราตลอดทั้งย่านเลยด้วย
พี่เลโอครับแล้วนี่เราก็เดินเข้ามาในย่านจิยูกาโอกะแล้วครับผมโอ้โหนอกจากขนมที่อร่อยร้านเก๋ๆแล้วเนี่ยยังมีสาวๆเยอะแยะมากมายครับผมเพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาชอบของหวานอยู่แล้วไง
เหรอครับออฟครับ
ครับ
แต่ว่าที่ที่ออฟเลือกเนี่ยมันดูแบบเงียบๆอีกแล้วนะครับ มันดูไม่มีคนนะมันจะมีอะไรดีๆด้วยเหรอครับพี่ออฟ
ของเด็ดของดีเนี่ยไม่ต้องอยู่ที่ที่คนเยอะครับผมพี่เลโอใช่แล้วตอนนี้เราใกล้ถึงแล้ว
เหรอครับ
ตามน้องที่น่ารักคนนี้มา นี่ครับถึงแล้วพี่เลโอ นี่เลย ร้านนี้เนี่ยชื่อว่า Sweet Forest นะครับผมคือที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งรวมร้านขนมเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
อารมณ์ข้างในจะเหมือนแบบพวก food court แต่ไม่ใช่ของคาวนะ เป็นของหวานครับผมไอ้เนี่ย
คือไงมีหลายๆร้านเนี่ยเหรอ
หลายๆร้านเลย ถ้าไม่อร่อยเนี่ย ให้ตบหัวเลย
ตบได้เลยเหรอ
ตบได้
โอ้ยอยากพิสูจน์เหลือเกินงั้นพาพี่เที่ยวบางในหน่อย
ไปไปไป แต่เขาบอกก่อนนะว่าร้านเด็ดๆของเขาเนี่ย ชื่อร้านว่า Berry Berry นะครับผมแล้วก็ Mix and Mix Cream
อันนี้ร้านอะไรพี่อ๊อฟ
อันนี้ชื่อร้านว่า Berry Berry ครับพี่เลโอ ขนมก็น่ากินมาก เป็นแบบสีสันสีชมพูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
อ๋อคือทุกอย่างเขาเป็นเหมือนเบอร์รี่หมดเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ร้านนี้พี่เลโอร้านนี้บอกเลยว่าของเด็ด เหมือนแบบเป็นไอติมผัดปะเนอะแล้วก็วางไว้อยู่บนวาฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ย
ร้านนี้เป็นแบบ ของหวานฮ่องกงเนี่ย
ใช่สายฮ่องกง
เป็นสไตล์ฮ่องกง
จะอยากกินครีมบูเล่อะ
แคมบูเล่
แครมบูเล่ขอโทษขอโทษ
ก็เป็นครีมแล้วก็เหนือน้ำตาลแล้วทีนี้เขาก็เผา
อืมพี่นี่มีความรู้ทุกเรื่องเลยว่ะ
มันเป็นขนมฝรั่งเศสไง
แต่แดงขนมของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ผมเลือกไอศครีมวาฟเฟิลจากร้าน Mix and Mix Cream นะครับแล้วก็ crème brûlée นะครับผมจากร้านขนมหวานจากฮ่องกงไหนพี่เลโอคุณถูกใจร้านไหนเหรอ
นี่ผมก็เลือกจากร้านฮ่องกงเหมือนกันนะครับอันนี้ชื่อว่าคูลอน
อือฮึ
ก็ไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเหมือนกันก็เลยอยากลองนะครับข้างในจะเป็นผลไม้หุ้มด้วยเยลลี่
อืม ครับ ร้านนี้ล่ะ
อันนี้เป็นร้านเครปนะครับเป็นเครปพีช
อือฮึ
มันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีเฉพาะแบบเฉพาะหน้าด้วยหน้าที่มีผลไม้ถึงจะมีก็เลย
อ๋อ
อยากลองชิม
โอเคกินกันเลยกินกันเลย
อ่ะ อารมณ์คล้ายๆเต้าหวยฟุตสลัดอันนี้ถือว่าผ่านยังไม่ตบหัวแล้วกัน
อืม
โอ้ข้างในนะครับมันมีวิปครีมแล้วก็มีไอติมรสพีชอยู่
อืม
เป็นไง
โอ้ยแปลว่าอร่อย
คัมบูเล่เนี่ยเป็นขนมที่ ทำง่ายที่สุดใน3โลก
จริงป่ะ
แต่ว่าทำให้อร่อยอ่ะยากนะ
อืม นอกจากย่านนี้นะครับจะมีร้านขนมที่เด็ดแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งร้านนะครับที่ทุกคนมาเนี่ยจะต้องมาเช็คอินกันก็คือร้าน Pop Eye Camera นั่นเองข้างในนี้เนี่ยมีขายกล้องฟิล์มเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีอุปกรณ์หลายอย่างตามเข้ามาดูกัน นี่เรามาอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจมากเลย ชื่อร้านว่าเฟรฟครับผม เป็นร้านขายของฝากนะครับจำพวกถั่วนู่นถั่วนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ของจะเป็นยังไงตามมาดูดีกว่า โอ้โห ในร้านนี้นะครับ ก็มีแพ็กเกจที่สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วทำไมพี่เมื่อกี้ไม่มาเปิดกับผม หายไปไหนรีบๆเข้ามาทำไมเนี่ย
พี่เข้ามาดูไงว่าร้านออฟเนี่ยมันผ่านหรือเปล่า
แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าใช้ได้
นี่พี่เลโอเขาเขียน number one แปลว่าเขาน่าจะขายดีเป็นอันดับหนึ่งเนาะ
ใช่ มันเป็นถั่วกับราสเบอร์รี่อยู่ด้วยกัน
จริงเหรอ
ใช่
แล้วอันนี้เนี่ยเขาเขียนว่าอะไรอะ limited อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไง limited sale เนี่ยภาษาอังกฤษ
ว่าไปอ่านภาษาญี่ปุ่น โง่ชิเป๋ง เจอร้านนี้สีสวยงามมากครับ เห็นร้านแล้วแบบสะดุดตาเลยอ่ะ ชื่อร้านว่า Madeleine Lapin แค่ชื่อก็แบบน่าเข้าแล้ว
อันนี้ส่งเข้าประกวดเวลานี้จะได้เข้าไป
ส่งเข้าสิครับผม
ได้ไปสิ
ไป ขนมของเขานะครับ ที่มีขายอย่างเดียวในร้านเลยนะครับผม แต่มีหลายรสชาตินะครับ ก็คือขนมที่เรียกชื่อว่าแมดเดลิน
คือพี่ต้องบอกตรงๆว่าอันนี้พี่กินมาตั้งแต่เกิดเพราะว่ามันเป็นขนมฝรั่งเศสแล้วพี่รู้ว่ารสชาติอันไหนที่อร่อยหรือไม่อร่อย
อือฮึ
งั้นพี่ขอลองชิมร้านนี้หน่อยว่าที่ออฟพามาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า
เอาได้ ไม่ต้องห่วง
เพราะถ้าไม่โอเคเนี่ย
ให้ตบหัวเลย
ตัดสิทธิ์แพ้เลย
เอางั้นเลยเหรอ นี่เป็นวานิลาที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดในร้านครับผม ต่อมาที่ Double Chocolate Coffee
กาแฟ
Green Tea
ชาเขียว
Coconut Lime
มะพร้าวกับมะนาว
Yes sir Lavender Earl Grey เนี่ย
ก็ลาเวนเดอร์ดอกลาเวนเดอร์แล้วก็ชาเอิร์ลเกรย์
แล้วเขาบอกว่าขายดีอันดับ2ของที่นี่เนี่ยก็คือ Icy Lemon ครับ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นวานิลาธรรมดานี่แหละ แล้วก็ราดไปด้วยน้ำตาลที่เป็นกลิ่นมะนาว ว้าว
น่าสนใจมาก
ปกตินะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากต่อแถวกันแบบ 20-30 คนนะ แล้วก็มีเปิดแค่2รอบนะครับ บ่ายโมงครึ่งกับ4โมงตรงเท่านั้นนะ
แสดงว่าวันนี้เราโชคดี
ใช่ วันนี้ฝนตกเขาบอกเลยคนน้อย แต่ได้มาแล้วนะครับของออฟเนี่ยวานิลานะครับกับ coconut lime
โอเคผมจะลอง
double choc ก่อนไหมหรือว่าอะไร ก่อน
double choc ก่อน
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยดี คือรู้เลยว่าเขา ใช้ผงโกโก้ดี
ขนาดนั้นเลย
จริงๆถ้าใช้แบบช็อกโกแลตที่แบบไม่ดีเนี่ยกินอย่างเงี้ยจะรู้สึกเลย
ครับ โอ้โห มาที่ของผมบ้างดีกว่า ของผมเนี่ยเป็น coconut lime นะครับ
ต้องปิดตาขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือมันอร่อยจริง
รสชาติเป็นไง
ๆ มันเป็นเนื้อมะพร้าวนะครับ กลิ่นมะพร้าว แล้วก็ตัดกับเปรี้ยวนิดนึงอ่ะ ของ lime อ่ะ
ไม่ใช่รามธรรมดานะครับรามปาล์ม ผมเล่นก่อนคุณยังเต็มปากอยู่
เฮ้ย
ยังไงครับออฟหมดหรือยังร้านของคุณเนี่ยเพราะว่ามันเสียเวลาผมจะได้พาไปที่ของผม
ยังไม่หมดครับพี่เลโอมีอีกหลายร้านมากๆนะครับแต่ว่าขออีกหนึ่งสักหนึ่งร้านแล้วกันเดี๋ยวกลัวพี่ชายจะอ้วนไง
อ๋อ
โอเคนะ
ก็ได้ก็ได้ลองดูให้โอกาสน้อง
นี่คือขนมวากาชินะครับเป็นของฝากจากจิยูกาโอกะเดี๋ยวเราไปลองกินกันไหม
อร่อยเหรอ
อะโธ่น้องพามาร้านที่มันต้องอร่อยอยู่แล้วเปล่า อร่อย
แปลกดี
แปลก
ใช้ได้
ครับ
เอาล่ะของออฟเนี่ยครบไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าตาพี่บ้างดีกว่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าพี่เนี่ยจะพาไปชิมพาไปกินที่ไหนช่วงหน้ารอดูครับในชิงกันเทรนด์ Next Station
โอ้
สนับสนุนโดยจากยอดอ่อนใบชาคุณภาพ 3 ใบ มีโออิชิ ชีวิตโอจัง ชิงกันเทรนด์ Next Station ชิงกันเทรนด์ Next Station สนับสนุนโดยจากยอดอ่อนใบชาคุณภาพ 3 ใบ มีโออิชิ ชีวิตโอจัง ไม่รู้ว่าทั้งเลโอและออฟจะกินขนมจนจุกแล้วหรือยัง เพราะสถานีจิยูกาโอกะของออฟนั้น ร้านขนมหวานมีเยอะเหลือเกิน แต่ว่าร้านเด็ดๆในโตเกียวไม่ได้มีแค่สถานีนี้เท่านั้น เพราะฝั่งของเลโอก็จัดว่าเด็ดไม่แพ้กัน เพราะที่นี่คือสถานีชินจูกุ สถานีสุดฮิตที่ไม่ควรพลาด จากสถานีจิยูกาโอกะให้นั่งรถไฟสายเดิมคือโตคิวโตโยโกะไลน์ย้อนกลับไปที่สถานีชิบูย่าแล้วเปลี่ยนสายเป็นรถไฟ JR ยามาโนเตะไลน์ถัดมาเพียง 3 สถานีก็จะมาตระเวนกินของอร่อยกันต่อได้เลย ที่สถานีชินจูกุ ย่านนี้ถือเป็นศูนย์รวมความบันเทิงที่นักท่องเที่ยวนิยมมากัน เพราะเป็นย่านที่คึกคักตลอดทั้งคืน อะไรใหม่ อะไรฮิต มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาถึงแล้ว station นะครับที่ผมเนี่ยจะเอามา battle กับออฟนะฮะ
มาเลย
ที่นี่คือชินจูกุ Station นะครับโอ้โหถือว่าเป็น station ใหญ่
อืม
station หลักของโตเกียวก็ว่าได้นะครับที่นี่เต็มไปด้วยร้านค้าร้านอาหารนะฮะแหล่งให้ความบันเทิงคึกคักตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโดยเฉพาะของกินเนี่ยมีร้านเด็ดๆดังๆเยอะมากครับออฟครับ
ว้าว ครับผมพร้อมแล้ว
แล้ววันนี้ที่พี่จะพาไปเนี่ยเป็นร้านฮิตฮิตร้านดังๆแล้วก็ร้านใหม่ๆด้วย
ว้าว
จะเป็นไงหน้าจ๋อยเลยไปครับ นี่คือร้านแรกที่ผมจะพามานะครับชื่อร้าน
ฮะ
The Smile เมนูเด็ดแล้วก็ที่ขึ้นชื่อของเขาเนี่ยคือเป็นเบอร์เกอร์
เหรอ
คนจะต้องต่อคิวซื้อกันเลยนะครับขนมปังเนี่ยมันจะหอมกรุ่นเลยมีความนุ่มรสชาติเด็ดมาก
เวอร์ไปเปล่า
คุณทำหน้าไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมไปต่อคิวแล้วซื้อมาให้คุณกินแล้วกัน
ได้
ไป ร้านนี้เนี่ยขนาดนั่งรอคิวเห็นไหมเขาจะมีเก้าอี้เป็นเบอร์เกอร์ไว้รอต้อนรับนะฮะ น่ารักอ่ะ
นั่งด้วยได้ไหม ได้แล้ว
ได้คิวแล้วไป ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะครับคนเยอะก็เลยรอนานนิดนึงร้านเขาตกแต่งน่ารักมาก เป็นสไตล์ดูแบบอเมริกันเท่าที่สังเกตเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานนะครับมานั่งกินกันมากันเป็นครอบครัวก็เยอะเป็นเพื่อนกันก็เยอะ
อืม
ผมว่าเบอร์เกอร์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องอร่อยเพราะว่าเนื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยอยู่แล้วพวกวากิวพวก
คุโรบุตะ
โกเบ อันนั้นหมูคุโรบุตะนะแต่เนื้อที่ญี่ปุ่นรสชาติดีดังนั้นถ้าทำออกมาเป็นเบอร์เกอร์ผมว่ายังไงก็อร่อย นี่อาหารมาแล้วเป็นไง
น่ากินพอสมควร
ดูดีมากนะครับนี่เชื่อไหม เอามือกดตรงแป้งเขาเนี่ยโอ้โหมันแบบ แค่สัมผัสด้วยมือยังนุ่มขนาดนี้
ครับผม
นุ่มมากนุ่มมากกดลงไปนี่ยวบลงไปเลย กินไปแล้วเนี่ยรู้เลยว่าทำไมมันถึงฮิต
ครับ
ปกติเวลากินเบอร์เกอร์เนื้อมันจะเหนียวขนมปังก็เหนียวเนื้อก็เหนียวแต่อันนี้มันนุ่มหมดทุกอย่างเลยทีเด็ดของเขาเนี่ยเขาใส่อะโวคาโดด้วยเพิ่งเคยเจอเบอร์เกอร์ที่ใส่อะโวคาโดนะครับ
อืม ครับ อืม
สุดยอด ร้านแรกของผมคุณก็แบบชอบซะแล้วแล้วงี้คุณจะเอาอะไรมาชนะผมครับน้องชายฮะ
ใครบอกชอบน้องหิว
ตอนนี้ถึงแล้วที่ผมจะพาคุณมานะครับชื่อว่า New Old Man นะครับทีเด็ดนะไฮไลท์ของที่นี่ชื่อว่าวาแซนด์วิชเขาจะเป็นวัตถุดิบญี่ปุ่นล้วนๆคือข้างในเนี่ยเขาจะใส่อะไรสไตล์ญี่ปุ่นอย่างเช่นพวกสาหร่ายญี่ปุ่น
อือฮึ อ่าฮะ
พวกเต้าหู้มิโซะอะไรที่เป็นมิโซะหรือว่าเป็นแบบสไตล์ปลาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
น่าสนใจไหม
นิดนึง
นิดเดียวเหรอ
นิดเดียว
คุณทำอย่างนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปซื้อมาให้กินครับ เอานี้ไหมปูอัดไหมหรืออันนี้อะไรอันนี้เนื้อทงคัตสึใช่ไหม
เอองั้นตื่นก็ได้นะว้าว
นี่ได้มาแล้ววาแซนด์วิชนะครับอันนี้เป็นเซตแบบเบนโตะเลยคือครบเลยมีหลายๆไส้นะครับแน่ข้างในเป็นไงน่าสนใจเปล่าไส้แรกนะครับเป็น
อืม ฮะ
signature ของร้านนะครับเป็นแซนด์วิชไส้ไข่ญี่ปุ่น
ครับ
นะแบบอารมณ์แบบไข่หวานนิดนึง
อือฮึ
ส่วนอันกลางนะครับเป็นแซนด์วิชไส้หมูทอดทงคัตสึ
อ่ะ
อันนี้แปลกนะแล้วเขาใช้เป็นขนมปังโฮลวีตด้วยนะครับ
เออ
ส่วนอันนี้ผมชอบแล้วก็เซอร์ไพรส์สุดคือแซนด์วิชไส้มะม่วงไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนแซนด์วิชที่เป็นแบบเหมือนของหวานไปด้วย
เออ
นะแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นขนมปังที่เขาทอดแล้วก็ชุบกับเกล็ดน้ำตาล
โหมันมีตั้งแบบคาวไปจนหวานเลยเหรอ
ครบเลยเป็นไงแต่ว่านี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้เช้าแล้วกันเพราะว่าที่ชินจูกุเนี่ยนะออฟมันยังมีอีกหลายร้านมาก
กล่อง อ๋อ เหรอ
อย่าทำหน้าจ่อยสิมา ไม่แพ้พี่หรอกหน้า ร้านต่อไปที่ผมจะพาคุณมานะครับชื่อร้านว่า Pablo Cheese Tart ร้านนี้นะครับเป็นร้านดังจากโอซาก้านะครับเพิ่งมาเปิดสาขาที่โตเกียวเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ข่าวมานะครับว่าเดือนนี้เนี่ยเขามีรสชาติชีสทาร์ตรสใหม่ด้วย
โอ
อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นรสอะไรเดี๋ยวพาไปชิมครับไป
้ ไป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 
นี่ต้องต่อคิวนะครับ เห็นเขาบอกว่าช่วงที่เพิ่งมาเปิดที่โตเกียวใหม่ๆ คือคิวเนี่ยจะยาวมาก คนนี่แห่แหนกันมานะครับ อันนี้คือมีเฉพาะเดือนกรกฎาเท่านั้นที่โชคดีมาก น่ากินมาก น่ากินมาก ดำมะลาว
แล้วพี่มั่นใจเหรอว่าของพี่มันจะอร่อยกว่าของผม
มั่นใจ 100% เพราะว่าพี่เซียนเรื่องของหวาน
โอ้ย
limited ด้วยอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อยครบแล้วสำหรับย่านชินชูกุของพี่เป็นไงย่านของพี่เด็ดเห็นไหมว่าสามารถกินได้อิ่มท้องเลยนะครับ
ครับผม
แถมยังสามารถเดินช้อปปิ้งได้สบายๆอีกด้วย
โอ้โห พี่เลโอครับ แต่ว่าอย่าลืมไปว่าวัยรุ่นเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเขาคือชอบขนมที่น่ารัก แล้วก็สามารถถ่ายรูปไปอวดเพื่อนได้ด้วยหรือเปล่าฮะ
อ้าวคุณพูดอะไรได้คุณก็พูดไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวช่วงหน้าค่อยให้วัยรุ่นไทยเนี่ยเข้ามาโหวตแล้วก็ตัดสินกันนะครับ แถมเลโอออฟเนี่ยจะมีย่านของกินอีกหนึ่งย่านนะครับ ว่าแต่จะเป็นย่านอะไรติดตามช่วงหน้าครับ ในชิงกันเทรนด์ Next Station เย้
ชิงกันแชร์ episode นี้บอกมาว่าคุณคือสาย mass หรือสาย hip กับการตระเวนกินร้านเด็ดสถานีดังในโตเกียว ระหว่างเบอร์เกอร์เนื้อนุ่มๆ ของร้าน The Smile จากสถานีชินจูกุของเลโอ หรือขนมเมเดลีนรสชาติหอมหวานของร้าน Madeleine Lapin จากสถานีจิยูกาโอกะของออฟ อยากให้ที่ไหนเป็น Station of the Week โหวตมาเลยที่ Facebook Fanpage oishidrinkstation คอมเมนต์ของใครโดนใจที่สุด มารอลุ้นของรางวัลส่งตรงจากญี่ปุ่นได้เลย สนับสนุนโดยจากยอดอ่อนใบชาคุณภาพ 3 ใบ มีโออิชิ ชีวิตโอจัง ชิงกันเทรนด์ Next Station ชิงกันเทรนด์ Next Station สนับสนุนโดยจากยอดอ่อนใบชาคุณภาพ 3 ใบ มีโออิชิ ชีวิตโอจัง
หลังจากที่ผมเนี่ยพาน้องชายสุดที่รักของผมนะครับไปทัวร์ตะเวนกินนะฮะร้านดังๆ ร้านอร่อยๆนะครับย่านชินจูกุกันมาแล้ว
อ่าฮะ
แต่กลัวน้องคนนี้ยังไม่อิ่มครับ
อ่า
ก็เลยจัดมาอีกหนึ่งย่านเป็นของแถมแล้วกันนะครับ ย่านนี้ชื่อว่าอิเคบุคุโระครับ
อ๋อ
ร้านที่ผมจะพามาเนี่ยข้างหลังเราเลยนะครับ ชื่อร้านว่ามูเทกิยะนะครับหรือว่าคนไทยเราจะรู้จักในนามของราเมน3กระทะ
อืม อืม
ชื่อร้านเขาเนี่ยจะมีกระทะอยู่ 3 ใบ
อ่า
แล้วเขียนติดไว้บนหน้าร้านเลยนะครับ ร้านนี้โด่งดังมากนะครับในหมู่แบบนักท่องเที่ยวคนไทยคนต่างชาติเนี่ยก็ต้องมากินกันนะครับ
อืม
ดังนั้นแล้วเรื่องรสชาติเนี่ยไม่ต้องห่วงอร่อยอย่างแน่นอนนะครับ การันตีด้วยการต่อคิวขนาดนี้
อ่าฮะ ครับผม
แต่เนื่องจากเลโอออฟนะฮะเป็นคนที่ความอดทนสั้น
จริงเหรอ
โซนนี้เนี่ยยังมีของอร่อยๆอีกเพียบ ไปกินร้านอื่นก็ได้นะแต่ว่าร้านเนี้ยมาให้รู้ว่าเฮ้ยเป็นร้านดังนะ
อ๋อ ได้ได้ได้ เออ
ไปร้านอื่นดีกว่า
ไปทางนี้เหรอ
เอาละออฟตอนนี้ครบกันไปแล้วนะฮะกับการตระเวนกินของเรา
คือแบบตอนนี้เนี่ยพุงใหญ่มากแล้วอิ่มไปถึงคอเลยอ่ะ
อยากจะชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาแล้วเท่าไหร่
เออ
แต่ในเมื่อปฏิบัติภารกิจครบแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเลือกสถานที่ส่งเข้าประกวดกันแล้ว
ครับสำหรับออฟนะครับ สถานีจิยูกาโอกะเนี่ยเลือก Madeleine Lapin ครับผมเป็นขนมจากฝรั่งเศสเนาะที่ได้แบบถ้ากินตอนกลางวันกับชาเนี่ย โอ้โห perfect
ส่วนผมนะครับ ผมเลือกร้าน The Smile เป็นร้านที่ขายเบอร์เกอร์อยู่ในชินจูกุนะครับโอ้โหที่เด็ดเนี่ยอยู่ที่ขนมปัง
ครับ
ที่แบบว่านุ่มหอมกัดไปนะครับละลายทั้งเนื้อทั้งขนมปังเลย และก็ต้องให้ทุกคนมาโหวตนะครับ ว่าชอบสถานที่ไหนมากกว่ากัน
ครับ
ไม่ได้โหวตกันอย่างเดียวนะครับ มีของรางวัลให้ด้วยนะครับกติกาเป็นไงไปดูกันครับ ชิงกันแชร์
Yeah.
บอกมาว่าคุณคือสาย mass หรือว่าสาย hip กับการตระเวนกินร้านเด็ดสถานีดังในโตเกียวระหว่าง เบอร์เกอร์เนื้อนุ่มๆ ของร้าน The Smile จากสถานีชินจูกุของเลโอ หรือขนมเมเดลีนรสชาติหอมหวานจากร้าน Madeleine Lapin จากสถานีจิยูกาโอกะของออฟ อยากให้ที่ไหนได้เป็น Station of the Week โหวตมาได้เลยที่ Facebook Fanpage oishidrinkstation คอมเมนต์ของใครโดนใจที่สุด มารอลุ้นของรางวัลส่งตรงจากญี่ปุ่นได้เลย
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับ แล้วก็กด follow ที่ facebook.com/oishidrinkstation นะจ๊ะ
ใช่แล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับโออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง แล้วก็เสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมครับ เที่ยง 45 นะครับ ทางช่อง GMM 25 ในชิงกันเทรนด์ Next Station วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายคมบังวา
อะไรวะ
ชิงกันเทรนด์ Next Station.